ครับสวัสดีครับพี่น้องครับรักอีสานบ้านนอกครับพี่น้องครับมาแล้วมาแล้วครับพี่น้องครับนี่บรรยากาศสดๆจากครัวคือเก่าครับพี่น้องครับวันนี้อ่ะ เมนูหยังครับเชฟไง
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องต้มปลานิลสมๆครับต้มอีสานบ้านเฮาครับ กินง่ายๆครับวันนี้อากาศเย็นครับ
ต้มสูตรอีสานพะนะพนว่าครับช่วงโควิดพี่น้องเอ้ยครับนี่ครับช่วงโควิด
เฮานี่แหละครับ
ต้องเฮ็ดอาหารที่เฮ็ดให้มันสุกพะนะพนว่าพี่น้องนี่ครับเพิ่นได้ปลานิลมาครับนี่ครับเชฟพรกรุงโซลคือเอานะเฮา มาต้มส้มสูตรอีสานสู้กินครับพี่น้องมื้อนี้ ปลานิลตัวหนึงก็โลกว่าบะโลกว่านี่แหละพี่น้อง แซ่บๆคือเอาเลยครับนี่ นี่ครับวัตถุดิบเฮา สับเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวจังบ่เบิ่งเครื่องเด้อพี่น้องเอ้ยครับบัดนี้ เดี๋ยวพ่อมันกำลังสับหมดแล้วครับผม ติดตามติดตามครับ
เอาครับตามเครื่องครับพี่น้อง พริกเกลือนิดน้อยครับ กระเทียม ตะไคร้ครับ เอาพริกแห้งนี่ครับจังหอม
หอมแดงดีบ่
นี่ครับ หมักรสแบบจัดๆนี่นะพี่น้อง พริกสดมันน้ำใสติ้งลิงโหด บ่แหลกด้วยครับเอาพ่อเพิ่มครับ
ตำแบบหยาบครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเครื่องเพิ่นครับเตรียมไว้แล้วครับนี่ข่าตะไคร้ครับ ข่าอ่อนๆหอมๆครับ ครับปลานิล
อ่าขาดบ่ได้เด้อพี่น้อง
มะขามเปียกครับ
ขามเปียกครับขามเปียก
เพื่อเชื่อมรสชาติเข้าหากันนี่พี่น้องครับนี่ครับมะขามเปียกนะครับมีความหวานความสมครับ
มักสมใส่หลายครับ
มาหวานเท่าไหร่บ่ เออพี่น้องครับนี่ครับนี่เชฟพรเป็น เมนูเด็ดครับมื้อนี้ครับพี่น้อง ต้มยำเนาะไปต้มยำน่ะแม่นบ่ซั่น
ครับต้มยำลาวๆครับ
ต้มยำ สูตรลาวบ่นะสูตรอีสานครับพี่น้องเอา
ยำลาวๆผักอีตูไทยครับ ผักอีตูลาวอ่ะ
ตัวเล่านี่เราเล่าเล่าตัวนี้พี่ตัวเล่ามาอยู่นี่นี่พี่ตัวเล่าโอเคครับเอาติดตามครับผม
ลาวตูลาว อ่ะพี่น้อง ผมครับ แล้ว น้ำตาลนิดหน่อยครับ
ยุคโควิดพี่น้องนี่ครับนี่ครับเครื่องปรุงครับนี่
น้ำตาลนิดหน่อยครับอย่าไปใส่หลายนะครับหวาน
ก้อนกรุงโซ่ครับ
รสดีครับรสดีครับ
ผงปรุงรสพี่น้อง
พริกเผาก็ใส่ด้วยครับเด้อ
ครับยี่ห้อยังยี่ห้อยังก็ได้เด้อครับพี่น้องเอ้ย
เพิ่มความหอมครับเพิ่มความหอม ใส่แนวนัวเข้าไปบัดนี้
ยังบ่ได้ปรุงชูรสหรือยังเลย มาพี่น้อง
ผงนัวครับผงนัว
ตามต่อครับผม ใส่หลายแซ่บหลายครับใส่หลายนัวหลายพี่น้องเอ้ยเอา
บัดนี้สิลงหม้อได้ก่อนครับพี่น้อง
ครับบ่ใส่กับบ่แซ่บคือว่าเลยพี่น้องเอ้ยเอาติดตามครับผม
ปรุงอยู่นี่แล้วเลยนะครับ
ปรุงรอบเดียวพอนะเพิ่นว่าครับ ถ้าแต่ไข่นี่แหละเครื่องทุกอย่างเลยครับพี่น้องนี่ลงรอบเดียวเลยครับ นี่ครับ ต้มยำปลานิลสูตรอีสานพะนะครับสูตรเชฟพรเพิ่นนะครับน้องผมก็ นี่นะครับพี่น้องสูตรเชฟพรครับ ปลานิลสดๆเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้องครับนี่ครับสดๆนี่ครับจากตลาดครับนี่ครับมาจากรถสดจากตลาดครับนี่ปลานิล
ตลาดไหนตลาดอัน
ตลาดไปตลาดน้องฮี่ครับพี่น้องครับ
มหาชัยบ่ เนี่ย บอกว่ามันตลาดอันสมุทรสาคร
ตลาดนัดน้องฮี่ครับวันนี้ครับพี่น้อง พอได้ขายอยู่ครับอยู่ตลาดน้องฮี่ก็ได้
โอ้แต่มื้อนี้คนหลายหลายเลย
ก็ขายพี่น้องก็สิกินหยังเนาะเจ้าเจ้าปิดเด้อเจ้าสิปิดเท่าเด้อพี่น้องนี่ตลาดก็ได้ พอได้ซื้อได้ขายกันกินเนี่ย มันโดยพ่อเป็นหยังดอก มันว่าก็ได้
อ๋อพี่น้องน้ำเดือดนะครับบัดนี้
เดี๋ยวครับบัดนี้เอามานี่เอาพี่น้องตามมาบัดนี้ครับ น้ำเดือดพอดีครับนี่ครับนี่ครับมันเครื่องแดงจึ้งครึ่งเลยครับ
โอ้ น้ำก็แดงครึ่งนี่บัดนี้ครับ
นี่ครับ เอาปลาลงไปเลยครับพี่น้องครับห้ามคนเลยพี่น้องมันสิข้าวครับ ลักสูตรครับปล่อยให้ปลามันสุกเลยครับนี่ครับลงไปเลยครับจบ ปิดฝาเลยครับมัน นี่ครับพี่น้องลักสูตรเอาปลาต้มปลานี่ห้องบ่คนดีครับปล่อยมันสุกเลยครับนี่รอบเดียว จังมา อีกประมาณจักสิบห้านาทีจังมาสรุปกันเด้อครับพี่น้องครับนี่ แซ่บลามเส้นครับในสูตรนี้ครับผม
สุดท้ายครับพี่น้องใส่ผักครับ ผักอีตูห้อง ผักอีตูสดๆจากใหม่จากรถสดจากสวนเลยนะครับ
ผักอีโต้นี่เขาเรียกว่าผักใบแมงลักครับพี่น้องนี่ครับกับต้นหอมพี่น้องเอ
หอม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 ้
ยครับผมนี่ครับ
โอ้
กดบกบกอยู่นี่พี่น้องนี่ ลงเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องนี่ครับ ความหอมความแซ่บพี่น้องเบิ้งสีสันหรอครับนี่ครับความหอมความแซ่บเบิ้งเอาเด้อครับผม
อ่าปิดเลยเด้ครับมานี่อ่า
ปรุงได้บ่
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยแล้วนะเชฟพร้อมเพิ่นว่า ขอบคุณพี่น้องเลยว่าเฮ็ดได๋เฮา เฮา ก็เอาไว้ชับเมียนเนาะครับพี่น้องนะครับมื้อนี้มันเดึกอากาศก็หนาวครับมื้อนี้ครับพี่น้อง ต้องว่าการคลิปต่อไปเด้อครับในการกินนี่ การกินนี่ สิจัดให้พี่น้องอีกคลิปต่อไปอยู่ครับ ก็ขอขอบคุณเด้อครับพี่น้องครับที่ติดตามนะครับคลิปอีสานบ้านเฮาใจเกินร้อยเด้อครับผม แต่โปรดกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับพี่น้องครับเพื่อพี่น้องสิบ่พลาดคลิปแซ่บๆเด็ดๆต่อไปครับขอขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ปล่อยปั่นสด